สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมกลุ่มหญ้าสองเซนนะคะ ว่ามีรุ่นไหนและราคาเท่าไหร่บ้างนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
หญ้ารุ่นแรกนะคะจะเป็นสองเซน เอ็กซ์ ดี นะคะ หรือว่ารุ่น standard นะคะ จะเป็นงานเริ่มต้นนะคะ รุ่นนี้จะเป็นงานสำหรับใช้ภายใน หรือว่าในพื้นที่ที่ไม่โดนแดดนะคะ หรือว่าในร่มนั่นเอง รุ่นนี้จะอยู่ที่ สิบเอ็ด ฝีเข็มนะคะ ยกม้วนอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ ตารางเมตรละ เก้าสิบ บาทจ้า รุ่นนี้จะไม่มีเสริมตาข่ายด้านหลังนะคะ รุ่นที่สองนะคะ จะเป็นสองเซนเกรด A ค่ะ เป็นงานเริ่มต้นสำหรับใช้ภายนอกนะคะ รุ่นนี้อายุการใช้งานอยู่ที่ สามถึงห้า ปีค่ะ อยู่ที่ สิบสาม ฝีเข็มนะคะ ยกม้วนอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ ตารางเมตรละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทจ้า รุ่นนี้สามารถใช้ภายนอกได้นะคะ โดนฝนโดนแดดได้หมดเลยจ้า รุ่นนี้นะคะ ด้านหลังจะเสริมตาข่ายค่ะ รุ่นต่อมานะคะ จะเป็นงานพรีเมียมนะคะ เป็นสองเซนพรีเมียม การเย็บอยู่ที่ สิบแปด ฝีเข็มค่ะ อายุการใช้งาน หกถึงสิบ ปี ยกม้วนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ตารางเมตรละ สองร้อยสามสิบ บาทจ้า รุ่นนี้นะคะ หญ้าจะแน่นกว่าตัวเกรด A นะคะ อายุการใช้งานก็จะมากกว่าด้วยค่ะ สามารถโดนแดดโดนฝนได้เหมือนกันเลยค่ะ ทนแดดทนฝนแน่นอนค่ะ รุ่นต่อมานะคะ จะเป็น สองจุดห้า พรีเมียมค่ะ ความหนาแน่นเท่าตัวสองพรีเมียมเลยค่ะ จะอยู่ที่ สิบแปด ฝีเข็มค่ะ รุ่นนี้นะคะ ยกม้วนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทค่ะ ตารางเมตรละ สองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ความสูงจะอยู่ที่ สองจุดห้า ค่ะ ทนแดดทนฝนนะคะ สามารถใช้งานภายนอกได้เลย ด้านหลังนะคะ จะเสริมตาข่ายนะคะ มีรูระบายน้ำ
ติดตั้งหญ้าเทียมไว้ทำอะไรดี เดี๋ยววันนี้จะยกตัวอย่างให้ชมนะคะ
ยกตัวอย่างวันนี้ง่ายๆเลยค่ะ ติดตั้งหญ้าเทียมนะคะ สามารถนั่งเล่น นั่งเล่น iPad นั่งเล่นโทรศัพท์ นั่งทำงาน นั่งเรียนได้เลยนะคะ หญ้าเทียมเรานะคะ สบายมากๆเลย หรือว่าจะนอนก็ได้นะ สบายเลยค่ะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ จะให้ลูกหลานไว้วิ่งเล่นก็ได้นะคะ แต่วันนี้จะยกตัวอย่างมานั่งเล่นให้ดูนะคะ หรือว่าจะนั่งถ่ายรูปนะคะ เป็นพ็อปสวยๆก็ได้จ้า หรือว่าจะนอนกิ้งไปเลยก็ได้นะคะ
ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจหญ้าตัวไหนนะคะ สามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งเซน สองเซน สามเซน และ สี่เซนนะคะ เรามีทุกรุ่นเลย ยินดีให้คำแนะนำค่ะ